สวัสดีครับพบกับผมครับกิ๊ก ชาแนล บ่าวภูไท คลิปนี้ก็พามาเบิ่งเลย เพิ่นเอาเต่า เนี่ยเพิ่นเอาไม้ลงเตาถ่านครับ เตาถ่านโบราณนะพี่น้องเอ้ย
ยกชนนะหัวนั่นอยู่นั่น
เคยเห็นไหมครับนี่
พลิกมาให้พลิกออกอีก เออ นั่นแหละยุ่งไปวันนี้
เฮ็ดเตาเดียวดิบ่ ฮะ
สองเตา
จะใส่อีกเตาหนึ่ง อันนี้ไอ้ เบิ่งครับเบิ่งของโบราณนี่ ของแท้อะไรนี่ครับนี่
เออพอพอพอนั่นละ เอาตัวนี้เขาไปใส่ข้างใต้
อันนี้ก็มองไอ้แง่
นี่ใต้ข้าง
แง่ฟืนเฮาครับนี่ ถ่านกระสอบเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยเจ็ดสิบ
เบิ่งไม้เป็นครับ ผู้อัดแน่นเลยดิ จักมือจังไงเปิด
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละเธอบ่
อาทิตย์ละเทื่อ
มันอบเลยบ่เลยได
ครบเลยแหละ
อืม
นี่เด้ทานกันเลยที่
โอ้ครับเนาะ
นี่
อืม
เป็นแท่งเป็นแท่งท่านแหละ เอาละสอดไตมันเต็มเลยลูกสอดไตมันเต็มเลยทั้งในน่ะ
เพื่อสนใจท่านก็ติดต่อนะครับนี่กระสอบละร้อยเจ็ดสิบบาท
ไม่ดีครับไม่ขาม
ไม้ดีครับไม้ขาม
ไม่มะขามไม่ประดู
อืม เบิ่งไม้แล้วโอ้ย่างคักครับไม้
เร็วเร็วเร็วโอ้ บอกแล้วมันก็ไปก่อนโลด
นั่น
เนี่ย กูเบิ่งหยังกูแล้วหยังจักอย่างเลย นี่กูยังบ่แล้วอยู่
เตาถ่าน เตาถ่านโบราณ
เราทานโบราณประยุกต์
อันนี้แป๋วมันบอกทางผีควันไหนมันโทษนี่เนาะ
แมน
อืม
เวลาติด เวลาติดไฟติดนั่นแล้วก็ เดี๋ยวเอาตัวนี้ต่อ
อืมต่อขึ้นไป
ต่อขึ้นไปเพราะว่า
ควันทั้งเทิงหมดแล้วเนาะนี่เนาะ
แมนเพราะว่าคันเฮาบ่ใส่เนี่ยมันสิ
อืม
ไปทั่ว
กระจาย
กระจาย
อืม
คนมันกระจายมันก็ไปรบกวน ไปเงินอื่น
อืม คอยกับว่ามัน อันแบบไซไอ้ถังน้ำมันควันคักแต่นะ เนาะ
มันควันแล้วมัน
ควันไปโถที่โถแดด อันนี้อาร์ตได้หลายน้ำนี่
หลายๆอันนี้ได้สิบกว่ากระสอบอยู่ ได้
อืม
สิบห้าสิบหกสอบ
รอบละเธอนะ
รอบละเทือ
อืม
แต่ละรอบ
บอกมาเหรอ
ฮะ เออ การ ฮะไปไป
คนงานน้อย
ไป คนงานน้อย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ